สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการหยิบของมาเล่นกับโอที พบกับพวกเรานักกิจกรรมบำบัดทั้งหมด 4 คนเช่นเคยนะคะ วันนี้พวกเรานะคะจะมีการมาแชร์วิธีเล่นของเล่นที่ทุกคนมีที่บ้าน หรือว่าของเล่นของเด็กๆที่มีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งของเล่นวันนี้ครูไฟฟ้าเตรียมมาเองค่ะ นั่นก็คือแทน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 มันก็คือ ห่วงใส่หลักนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมที่ส่งเสริมทั้งหมด 4 ทักษะมาแนะนำเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือทักษะของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ Gross Motor กล้ามเนื้อมัดเล็ก Fine Motor กล้ามเนื้อรอบปาก Oral Motor และการรับรู้ความเข้าใจนะคะ หรือว่า Perception Cognition ค่ะครูไฟฟ้าจะเป็นคนที่แนะนำกิจกรรมเกี่ยวกับ Gross Motor หรือกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ
ค่ะสำหรับครัวโปนะคะจะเป็นในเรื่องของ oral motor control ค่ะหรือการควบคุมกล้ามเนื้อภายในช่องปากและอวัยวะภายในช่องปากค่ะ
ของครูต่วนนะคะจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะหรือว่า fine motor ค่ะ
ค่ะของครูก้านะคะก็จะเป็นในเรื่องของการรับรู้และความเข้าใจค่ะ perception แล้วก็ cognition ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวมาเริ่มที่ Gross Motor หรือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ครูปลายฟ้าก่อนนะคะ โดยวันนี้ครูปลายฟ้าจะมีแนะนำทั้งหมด 3 กิจกรรมด้วยกันค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ มีอุปกรณ์อย่างเดียวเลยก็คือ ห่วงใส่หลักของเรา โดยที่ว่าห่วงใส่หลักของเราเนี่ยจะเอาหลักไว้อีกฝั่งนึง แล้วก็เอาห่วงไว้อีกฝั่งนึง แล้วจากนั้นให้เด็กนะคะ ยืนขาเดียวค่ะ แล้วนำห่วงหนีบไว้ในขาที่ตัวเองยกขึ้นค่ะ ข้อพับขา แล้วจากนั้นให้กระโดดขาเดียวไป นำห่วงจากอีกฝั่งนึงไปใส่ห่วงอีกฝั่งนึงค่ะ อาจจะเพิ่มความยากโดยการแข่งกัน หรือว่าจะมีสิ่งกีดขวางก็ได้ระหว่างที่เด็กกระโดดขาเดียวค่ะ กิจกรรมที่2นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการทรงตัวนิดนึง โดยที่เราจะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมา ก็คือจะมีเบาะ หรือว่าจะมีพื้นที่อะไรก็ได้ค่ะ สี่เหลี่ยมเล็กๆ วงกลมเล็กๆ ให้เด็กยืน แล้วจากนั้นเราก็นำห่วงนะคะ กระจายรอบๆกับจุดยืนหรือจุดมาร์กตรงนั้น แล้วนำห่วงไปไว้ห่างจากเด็กประมาณ1คืบหรือ2คืบนะคะ และจากนั้นให้เด็กยืนอยู่ที่ตำแหน่งที่เรามาร์กไว้นะคะ และจากนั้นให้เด็กเอื้อมมือหยิบห่วงแล้วเอาไปใส่หลักค่ะ โดยที่ขาของเด็กนะคะ ห้ามออกจากจุดมาร์กนั้นค่ะ ส่วนกิจกรรมที่3นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ต้องมีคนเล่น2คนขึ้นไป ฝั่งหนึ่งจะมีห่วง ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหลักค่ะ คนที่1กับคนที่2อาจจะห่างกัน1เมตรถึง2เมตรนะคะ แล้วคนที่1ก็คือหยิบห่วงมาแล้วโยน ให้คนที่2รับเพื่อนำห่วงใส่หลักค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเป็นกิจกรรมของครัวโปนะคะ จะเป็นในเรื่องของ oral motor control หรือในเรื่องของกล้ามเนื้อรอบๆปากนะคะ จะมี2กิจกรรมเหมือนกัน กิจกรรมที่1เราจะต้องใช้เหมือนแผ่นกระดาษใบใหญ่ๆสีขาวๆค่ะ ที่มันไม่ค่อยมีลายเท่าไหร่เนาะ แล้วเราก็เอา ปากกาเมจิกก็ได้ค่ะ ไปวงกลมรอบๆให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ เป็นวงกลมวงกลมวงกลมต่อไปทีนี้เราของเล่นของเราก็คือห่วงใช่ไหมคะ เราก็จะนำห่วงมาวางไว้ที่จุดเริ่มต้น วิธีการเล่นก็คือให้เด็กๆใช้ปากเป่าห่วงเหล่านั้นทีละห่วงนะคะ เป่าให้ไปอยู่ในจุดวงกลมตามที่เรากำหนดอย่างเงี้ยค่ะ โดยแบบผู้ปกครองอาจจะชี้ว่ารอบที่1เอามาเป่าให้มาถึงวงกลมวงนี้ รอบที่2เป่ามาที่วงกลมวงนี้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อภายในช่องปากเนาะ การฝึกแรงลมของเราในการเป่าเนาะ ว่าระยะการเป่าของเราเป่าได้ไกลได้น้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ ฝึกในเรื่องของการหายใจด้วย กิจกรรมที่2จะเป็นการใช้ห่วงเหมือนกันนะคะ โดยเราจะมีอุปกรณ์เพิ่มก็คือเป็นตะเกียบ โดยเราจะคาบตะเกียบไว้ที่ปากเนาะ แล้วก็เอาห่วงใส่เข้าไป ในตะเกียบ คุณพ่อคุณแม่อาจจะทำฐานเป็นวางกลวยเอาไว้ก็ได้ค่ะ ให้เด็กๆค่อยๆเดินซิกแซกซิกแซก เพื่อให้ ปากเราได้ออกแรงคาบตะเกียบเนาะ แล้วก็มีห่วงใส่เข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เดินไปจนถึงสุดทางแล้วก็นำห่วงไปใส่หลัก ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ไปกลับไปกลับประมาณสัก 4-5 รอบก็จะได้ฝึกของกล้ามเนื้อบริเวณริมฝีปากด้วยในการเหมือนแบบคาบไม้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของ Oral Motor Control นะคะ มี2กิจกรรมค่ะ
ค่ะของครูต่วนนะคะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ วันนี้จะมาแนะนำ3กิจกรรมค่ะกิจกรรมที่แรกนะคะก็คือให้ผู้ปกครองนะคะเตรียมที่คีบค่ะอาจจะเป็นที่คีบน้ำแข็งก็ได้ค่ะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยคีบห่วงนะคะนำไปใส่หลักค่ะโดยเราสามารถปรับความยากได้นะคะถ้าเด็กใช้ที่คีบใหญ่ได้แล้วเนี่ยก็เปลี่ยนปรับขนาดที่คีบให้เล็กลงหรือว่าอาจจะใช้ตะเกียบในการคีบก็ได้นะคะกิจกรรมที่2ค่ะก็คือให้นำห่วงนะคะวางไว้บนกระดาษค่ะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยระบายสีในห่วงนะคะโดยผู้ปกครองเนี่ย อาจจะปรับความยากโดยการให้เด็กวาดรูปลงไปในห่วงก็ได้เนาะแล้วก็ให้ระบายสีนะคะหรือแม้แต่ขนาดของห่วงเนี่ยเราสามารถปรับความยากได้เหมือนกันห่วงขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมีความง่ายมากกว่าแล้วก็ห่วงขนาดเล็กก็คือจะยากกว่านะคะกิจกรรมสุดท้ายก็คือ ให้ผู้ปกครองนะคะ เตรียมห่วงนะคะ แล้วก็เอากาวค่ะ ติดบริเวณห่วงนะคะ แล้วก็ติดลงไปกับกระดาษนะคะ หรือถ้าไม่มีกาวใช้กาวเทปกาวสองหน้าก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กหยิบเมล็ดถั่วเล็กๆ หรือว่าสิ่งของชิ้นเล็กๆค่ะ โดยใช้มือเนี่ยหยิบทีละเม็ดนำมาเรียงรอบห่วงนะคะ ให้เป็นรูปวงกลมนะคะ ซึ่งเราอาจจะสามารถปรับระดับความยากนะคะ ก็คือให้เด็กใช้มือก่อน อันนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ หรือว่าอาจจะใช้ครีมคีบอันเล็กก็ได้ค่ะ คีบถั่ว หรือว่าสิ่งของชิ้นเล็กๆนำมาเรียง อันนี้ก็จะยากขึ้นเหมือนกันค่ะ สำหรับ fine motor หรือกล้ามเนื้อมัดเล็กก็มี3กิจกรรมมาแนะนำค่ะ
หัวข้อสุดท้ายนะคะสำหรับครูการ์ดนะคะ การวันนี้ในหัวข้อของ perception cognition นะคะ การรับรู้แล้วก็ความเข้าใจนะคะ วันนี้ครูการมี2กิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรมจับคู่นะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับของครูโปเลย มีกระดาษแผ่นใหญ่ๆนะคะ1แผ่นใหญ่ๆเลย แล้วก็ห่วง เอาห่วงทาบบนกระดาษ แล้วก็ดินสอลากรอบห่วง พยายามให้ดินสอเนี่ย ชิดกับห่วงมากที่สุด จะมีทั้งห่วงขนาดใหญ่ขนาดเล็ก วาดให้ครบทุกห่วงเลยนะคะ ว่ามีห่วงอะไรบ้าง เพราะว่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาห่วงออกนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ให้เด็กเนี่ยหยิบห่วงเมื่อกี้หยิบห่วงที่เราใช้เมื่อกี้ค่ะ ไปจับคู่กับรูปที่เราวาดไว้เมื่อกี้ว่าห่วงที่เด็กๆมีเนี่ยมีขนาดเท่ากับรูปไหน เด็กๆอาจจะต้องดูว่าห่วงขนาดใหญ่ รูปวาดก็ต้องเป็นรูปวาดที่มีขนาดใหญ่ เด็กจะต้องเอาไปจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ อันนี้กิจกรรมที่1เนาะในการจับคู่ห่วงกับขนาดของห่วงนะคะ กิจกรรมที่2อันนี้ก็จะยากหน่อยนะคะ จะเป็นเกมบวกเลขมีตะกร้าแล้วก็ห่วงเนาะเราจะกำหนดตัวเลขนะคะ ไว้ที่ตะกร้าแล้วก็ห่วง ไว้นะคะ อาจจะเป็นง่ายๆหลักเดียวก็ได้นะคะ ในเด็กที่แบบว่าสามารถบวกเลขได้1หลักเนาะกำหนดติดตัวเลขไว้ที่ตะกร้าแล้วก็ห่วงอาจจะใช้ตะกร้าหลายใบหน่อย จากนั้นเนี่ยให้โยนห่วงลงไปในตะกร้า ช่วงแรกๆอาจจะแล้วแต่ว่าให้โยนลงไปในตะกร้าใบไหนนะคะ แล้วก็ถ้าเด็กโยนห่วงลงไปตะกร้าใบไหน ได้แล้วเราก็จะเอาตัวเลขมาบวกกัน ตัวเลขที่อยู่ที่ห่วง ตัวเลขบวกกับตัวเลขที่อยู่ที่ตะกร้านะคะ บวกเสร็จได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็เอามาเขียนไว้จดไว้นะคะ แต่ถ้าจะยากขึ้น อันนี้เราก็จะต้องกำหนดผลลัพธ์ไปก่อน สมมุติว่าเรากำหนดไว้ อยากได้ผลลัพธ์10เด็กก็จะต้องคิดแล้วว่าห่วงอันไหนบวกกับตะกร้าอันไหนรวมกันถึงจะได้10อันนี้ก็จะเป็นระดับที่ยากขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้จะได้ฝึกในเรื่องของการคิด เนาะวางแผนแล้วก็ในเรื่องของการคิดคำนวณคณิตศาสตร์ด้วยนะคะ ค่ะของคุณกายก็มีประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ฟังไอเดียหลากหลายมากๆเลย จากแค่ห่วงใส่หลักเฉยๆซึ่งแบบปกติแล้วเราแค่อาจจะเอาห่วงนำมาใส่หลักเฉยๆ แต่วันนี้ห่วงใส่หลักนี้สามารถส่งเสริมทักษะได้ทั้ง4ทักษะก็คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อรอบปากและการรับรู้ความเข้าใจนะคะ ทุกคนนะคะสามารถติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ได้ทั้งหมดหลายช่องทางค่ะก็คือ Facebook และก็YouTube นะคะ โดยมีชื่อที่เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือ North Light Center ค่ะ หรือว่ากิจกรรมครั้งหน้าเราจะเป็นอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ